อ้าวอ้าวแฮกะขาดดีเนาะโอ้ยสิได้จากโตเด้เนาะรุ่นนำกันนะพี่น้องเนาะว้าวมันกลายอีกสองตัวนี่นะมีแต่ขี้ข่วย
ได้เนาะได้
ตัวสี่ตัวหาตัวได้นี่
พึ่งหรือบ่พึ่ง
ครั้งแรกเด้อนี่เด้อว่ะ
หวานแหครั้งแรกเอาลองเบิ่งดูสิมันหรือบ่หวานเอาลองมึงดูผู้ปลาก็หลายอยู่แต่ว่าสิมันหรือบ่มันสิพึ่งหรือบ่พึ่งเอาเลยแล้วแล้วดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาบ่พึ่งกะม้วนเอาม้วนเอาเกาะขึ้นมาแหน่บ่พึ่งซ้ำโอ้ขนาดบ่ได้ไปบุญสุเฮือนนี่นี่
โอ้ย
บ่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
อันนี้บ่สิเลี้ยงแม่ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวไทยสาวลาวเซโนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะสาวไทยก็ได้ไปเกี่ยวข้าวกับแม่แล้วเฮาก็ขึ้นมาเอาโทรศัพท์นะพี่น้องเนาะเออขึ้นมาเอาโทรศัพท์เพราะว่าสาวไทยสากไว้แบตเบิดบ่ได้สากเมื่อคืนนี้เมื่อยแฮง <laughs> เมื่อยแฮงจนลืมสากโทรศัพท์เนาะก็เลยสากไว้ก่อนแล้วก็พอดีสวยๆเนาะอันก็แปดโมงปลายแล้วแหละสิเข้าเก้าโมงแล้วพู้แม่สาวไทยเพิ่นก็เกี่ยวข้าวอยู่เถอะอยู่หลุมเนาะป่าเดี๋ยวเฮาสิไปหาแม่สาวไทยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มื้อนี้หันเฮาเกี่ยวข้าวจักคนเนาะมาเบิ่งนำกันมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อโอ้ลมมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์วันที่สามสิบเนาะเป็นมื้อสุดท้ายของบุญส่งเฮือเนาะส่วนสาวไทยก็บ่ได้ไปไสดอกก็อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่า อยู่เชียงคือเก่าเนาะอ่ะวันนี้สาวไทยก็สิไปลงเกี่ยวข้าวเนาะก็สิถ่ายบรรยากาศการเกี่ยวข้าวเนาะการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาธรรมดาธรรมดาแบบชาวบ้านๆให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันนี่แหละปะไปหาแม่สาวไทยเนาะเพิ่นเกี่ยวข้าวถ่าอยู่ปะ เพิ่นว่าข่าวมาว่าฝนสิตกเนาะพี่น้อง กะ ก็บ่เห็นตกจักเทื่อ <laughs> บ่ได้เห็นตกเห็นอีหยังจักเทื่อธรรมดาคำว่าตกก็หยิบๆซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ตกแฮงหั้นนะ มื้อนี้เราก็สิลงไปเกี่ยวข้าวคือเก่า เมื่อวานนี้หันย้านฝนตกเนาะก็เลยบ่ได้ลงไปเกี่ยว แต่ว่ามื้อนี้ เราหนุ่งเต็มสูตรเลยไปเกี่ยวข้าว เนาะแม่สาวไทย เกี่ยวจากคนเด้มื้อนี้เนาะ ใครแต่มื้อนี้ค่ะบรรยากาศดีพี่น้องเออเทิงสิแดดเนาะอ่าเทิงสิแดดแต่ว่า ก็มีลมพัดมาว่อยๆอยู่เนาะ พอดีเย็นพอดีคักพี่น้องเอ้ย อันนี้ ลมพัดมาว่อยๆ มาเด้อมาเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวสองแม่ลูก มาอยากไปบ่ส่งเฮือนในบ้านในเมืองบ่
ไปดีเกี่ยวข้าวใส่ในเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย อยากไปแล้วบุญส่งเฮือฮะ ผัดบ่มีเงินไปคือหมู่ อยากไปอยู่ข้าวกระซุก
เกี่ยว เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซะเนาะ
เงินกับผัดบ่มี
อยู่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซะ
จ้างเกี่ยวข้าว
มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของปุ้นส่งเฮือได้มื้อนี้
อืม แค่คำหนึ่งสุดท้ายแล้วมัน
อืม
บ่ได้ไปน้ำหมู่ดอก เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวส่งแม่ลูกเฮา
เกี่ยวข้าวสองแม่ลูก เพื่อนฟุ้งมาช่วยกะ เขาก็ไปบุญไปแล้วลูกหลาน แล้วเขาสิมาบ่มาแล้ว
ไปบุญไปเลยเนาะ
ยิงตามเขาอยากมาได้ลูกหลานกันนะ
หลักๆก็มันแม่สาวไทยกับสาวไทยนี่แหละเฮ็ดสองคนเนาะนะ
สองอันลูกนี่แหละ
เออ
เออซอยกัน
บ่าวบ่าวเท่ก็ไปโรงเรียนบ่าวเท่กันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ลม
ใส่หลังไปโรงเรียน ใส่หลังไปโรงเรียน
อืม
ไม่เกี่ยว ไปเห็ดยามมัน ผักคือบ้านเนี่ยมันเสาร์อาทิตย์กะ ไปเห็ดก่อสร้างอ้ายพอได้เงิน เงิน
บ่ได้อยู่ได้บ่าวเท่กะ
จ้างรถ ของจ้างรถได้ไปกะ
อืม
จ้างรถเดือนหนึ่ง สองแสน
จ้างรถโดยสารไปโรงเรียนเนาะ
ค่ารถจ้าง บ่มีรถจักรคือหมู่
จ้างรถโดยสารเอา
แม่ก็จะซื้ออยู่ดอกรถจักรให้ได้ค่ะบ่มีเงิน มีเงินซื้อ เด้อมาเด้อเกี่ยวข้าวน้ำกัน ขึ้นขึ้นไปเกี่ยวข้าวนี้ จะได้ไปหาตึกปลาแล้วมากินบ่มีแนวกินเที่ยงทำมานี่
ตึกป้าบ่
ตึกและ มีแนวกินเที่ยง
โอ้ตึกปลากินเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย
เอาแฮและตึกน้ำน้องเดี๋ยวเรากินแหละ
แม่สีหวานแฮบ่
เออสิว่านี่แห้ละ
เอ ย <laughs> แม่จะไทยสีหวานแฮเนาะพี่น้องเนาะอย่าฟ้าออกแต่คลิปนี้เด้อเนาะคันไฟอยากเห็นเนาะ
ตอนเที่ยงก่อน เกี่ยวข้าวแล้วก่อน
เออ
โมงสิบเอ็ดโมงแล้วก็ขึ้นไปบ้านแล้วก็พอได้กินจากสี่หาโต
เออ ผู้ใดอยากเบิ่งแม่เท่าไทยเนาะหวานแฮก็อย่าฟ้าออกแต่คลิปนี้เด้อถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะถ้า
เออแม่สิว่านให้เบิ่งแล้วก็
<laughs>
เป็นแล้วสิสอนนั่นชาวไทยให้ว่านให้ เอฟ ซี เบิ่งอีก
สอนนี้นะ
อ้าวสาวไห้สาวนา บ่อัน บ่หวานแฮละบ่อนเลี้ยงปูเลี้ยงปลาสิได้ได แนวกิน ตะแลงจังสิ ทางน้ำยังมีอยู่ตะแลงมึงเถื่อ ตึกแฮแล้วแล้วก็สิ ไปใส่เบ็ดกบเมื่อคืนตอนค่ำๆไปใส่เบ็ดกบอีก
อืม
ก็ได้แก้ว
นี่นะเฮาเขาใส่หลายคนก็พอได้อยู่เนาะ
อีกสองสามโตกับแก้ว
พอได้อยู่
พอได้อยู่นี่ยังน้ำยังบ่ได้บกไปแก้วข้าวไปมาเด้อมาเด้อเอฟซีทั้งหลาย
แม่น ปลาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย มาสาวไทยสิเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ
แดดฮ้อนได้มื้อนี้แดดฮ้อนแฮง
พี่น้องตอนนี้สาวไทยก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วแล้วเนาะให้ทำอิฐ โอ้พี่น้องเพิ่นสิไปสิมาบ่ได้แม่นง่ายๆเนาะหญ้าหลายพี่น้องเอ้ย อีทางอัน เป็ดเนาะเป็ดหันลงมากัดกินกกข้าวอันนั้นมันจะล่มหั้นนะมันก็เลยเห็นให้เฮาเกี่ยวซ่าเนาะพี่น้องเนาะทั้งหญ้าทั้งกกข้าวล่มเต็งกันอีก บัดนี้เฮาก็สิไปเกี่ยวหายต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ฟ้าวเกี่ยว พักหน่อยหนึ่งแล้วพอเนาะฟ้าวเกี่ยวเพราะว่า เดี๋ยวมันสิแดดแห้งกว่านี้เนาะ ที่ไหนสิบเอ็ดโมงสาวไทยก็สิได้ไป หว่านแหกับคุณแม่คุณแม่สิสอนสาวไทยหว่านแหเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวไห้ได้เด้เนาะแม่เนาะ นี่บ่ เพิ่นก็ไปปลูกงัวนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็ได้ตักแตนบ่หลายปานใดเนาะได้นิดเดียวเองพี่น้องสี่หาโตเอง เบิดหายนะได้แต่สี่หาโตเนาะ แมงมันก็ได้ประมาณสามโต เกี่ยวข้าวเจ้าบ่แม่ อ่า เขาก็สิเกี่ยวไห้นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ เป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เนาะ เย็นมีแฮง ลมพัดมาไปบ่อย เยอะตัวมี ลมพัดมาบ่อยๆนะพี่น้องใครแต่ว่าแดดแต่ว่า อัน แดดอยู่แต่ว่า ลมมาพัดมาเนาะพี่น้องเนาะมีแฮง เดี๋ยวเฮาสิถ่ายบรรยากาศตอนที่เฮาไป วันแฮกับคุณแม่นะพี่น้องเนาะติดตามตอนต่อไปเด้อสำหรับไผเนาะที่เบิ่งคลิปจนมาฮอดนี่แล้วสาวไทยก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆเนาะ อ่าเฮาสิไปติดตามในตอนต่อไปเนาะตอนที่เฮาหากินเนาะหากินเพลนเนาะพี่น้องเนาะค่ะ อ่ะไปติดตามนำกันเนาะ ป้าพี่น้องเพิ่นเอา มีสวิงขาด <laughs> เอาสวิงขาดมาสอนนะป้า ผู้มันขึ้นไปเทิงเลย ผู้ผู้เป็นผง ในปลาซิวบ่นะ โอ้ยล่มแล้วเนาะใส่เกิบโบกลง <laughs> โอ้ย
ต้มดู ใช่แหละ หาแนวกินอย่าง ต้องกินจะ
มาจากแฮมาจากสวิงเนาะสวิงกับสวิงขาดพี่น้องเอ้ย
ปลาสามโล ปลาป่า
จะไปเหยียบมันขุ่นมันเลยบ่เห็นแล้วแหละ
ยางนะ
อืม จะเหยียบมันขุ่นแล้วมันก็บ่เห็น <laughs> สวิงค่ะ โอ้ยมันสิพอได้อีเด้นี่ฮะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง โอ้ย
สมลูกกับแม่
<laughs> อุ้ย
เงี้ยลองดูจะได้บอก หมูไปบุญถึงเรือลูกกับแม่พักเกี่ยวเข่ามามัน
บานแฮ เบิ่งขาดไปเลย
แห่แล้วนี่
คงสิได้อีเด้เนาะ
ตอนนี้พอได้กินปลาเสี่ยง
ไป คุณแม่เพิ่นสิโซ่สีมือเนาะหวานแหนะพี่น้องเนาะ
มา ล้มก็ล้ม
ดีแล้วมันลมอ่ะ มันจึงเย็น มันลงเกี่ยวเขาสิบ่มีแฮงเกี่ยว ได้พี่น้องเอ้ยเป็นเกียมเนาะ
จับไปก่อนไปแล้วก็ผึกนี่แหละ
ไป <laughs>
ลองเบิ่งได้ประมาณ นี่ก็ไม่ได้สลาม อยู่ป่า
น้องน้อยๆอันนี้ก็มีแล้วนี่ ปลาเค็งน้อยๆฮะ เห็นอยู่น้ำใส มันลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮาสิได้จักโตเนาะของกินเพลเฮา อันนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วพอดีเป๊ะๆเลย สิบเอ็ดโมงปลาย
บ่
ปูนข้างคุณมันบ่มีสลาม โอ้ย
มาลุ้นน้ำกันสิได้หรือบ่ได้ ถึงหรือบ่พึง
อ้าวอ้าว
เออ แม่คือค่ะนี่
แฮกะขาดอีกเนาะ โอ้ยสิได้จากโตเด้เนาะ รุ่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องโตกันยังดีนะ
ว้าว มันกลายอีกสองตัวนี่นะ
โอ้
มีแต่ขี้ขวย
ก็ได้เนาะ ได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย
จากตัวสี่ตัวหาตัวพูดได้นี่
จะได้กินกับลูก แล้วสิ เศร้านา
อ้าวมีกุ้งน้ำเนาะ ได้หาตัว
พอเลยเนาะตู้กะ
โอ้บาทเดียวแล้วเลยเนาะ อืมยังด้วยค่ะ โอ้ หวานเธอเดียวแล้วเลยนะพี่น้องเนาะพอดีได้กิน
รุ่นลูกกับแม่พระชิมานลูกหวานลองเบิ่ง
โอ้ <laughs> แต่ไทยไม่ได้เคยหวานเฮเดี๋ยวพี่น้องมาครั้งแรกเนาะ
เก็บอันนี้
ครั้งแรก
เก็บตัว ดิ สี่บะ
หก หกโต อือ เอาเลย
สี่วัน
น้องตัวนี้บ่อยากใหญ่ปานใด
ยัง
ฮะเบิ้งค่ะสิเบิ้งให้ เออได้แล้ว
เบิ่งลูกสาวสิหว่านแหกับแม่นี่สิมานอยู่บ่ สิพึ่งหรือบ่พึ่ง
นักอะไร ครั้งแรกเดินนี่เด้อหวาน
หว่านแหครั้งแรกเอาลองเบิ่งดู สิมานหรือบ่หวาน เอาลองมาดูผู้ป้าก็หลายอยู่แต่ว่าสิมานหรือบ่มาน สิพึ่งหรือบ่พึ่ง
เอาเลยเนาะ
เอาเลยแล้วแล้ว ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาบ่พึ่งกะ ดึง
โอ้ยไม่ได้กินยอดเฮาดังนั้นนี่
ม้วนเอาม้วนเอาเกาะขึ้นมา แหน่บ่พึ่งซ้ำ โอ้ขนาดบ่ได้ไปบุญสุเฮือนนี่นี่
โอ้ย
บ่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
อันนี้บ่สิเลี้ยงแม่
ได้ได้แม่หาให้กินได้หกโต
โอ้ย
บ่บ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็น
เบิ่ง
นี่แม่
ไปบ้านอีกบ่อนหนึ่งอยู่
บ้าน
ถือเอา ได้จ้ะ กินแล้วพอแล้วทำนี่ นี่เด้อเกาะจะแบบนี้ดิ
อ๋อ
นี่
เออเขาฮู้เนาะเฮาไปฮุบได้เลยแม่ เฮาฮุบเลย เมื่อกี้เนี่ยฮุบเลย ฮะ โอ้ยนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเวรกรรมผู้ใดเด้เนาะ เวรกรรมผู้ใด เวรกรรมผู้ใดสิได้สาวไทยไปเป็นไปเป็นผู้สาว มาเบิ่งแม่สาวไทยบาทเนาะ รอบสอง สาวไทยบ่ได้จักโตแม่สาวไทยได้บาทเดียวเลย โอ้ย โอ้ เอ้า ป้าว ลายอะไรนี่ ผู้อ้าวมันเป็นบ้านในคำบ่นะ คือเหลืองๆเนาะ โอ้ บริเวณน้อยๆเด้อในน้องตัวนี้ฮะใหญ่กว่าตัวนั้นอีก น้อยๆนี่ ลายกว่า ใหญ่กว่าตัวนั้นอีกเนาะพี่น้อง ป้าตัว อืม ป้าพี่น้องตัวใหญ่เว้ย มันบริญาตกัน มันบริอยู่หลายตัวมันตัวใหญ่ตัวนี้ เออบุเดียวเนาะได้หาสามตัวพุ่นเนาะ
อืม
โอ้
อ่า
มันใกล้แล้วกินเพนนะกินแรงพวกตัวนี้
อ่า
<laughs> หอยก็หลายๆเนาะ
ไหลอืม
กุ้งก็คือสิหลายแม่เอ้ย โอ้
เออ
อือ
เบ็ดลงเบ็ดลงสิไหลไปมาก่อน
มันอยู่ในสลามนะพี่น้องเนาะ <coughs> อันนี้มันเริ่มลงมาแล้วเด็ดๆมันอยู่ในสลาม แม่สะไทยก็กำลังไปไหลมันออกมาเนาะ นี่แต่ตัวใหญ่ๆผู้ใดพี่น้องผู้ ป้าเดี๋ยวได้สามตัวตัวใหญ่ๆเบิดเลยเนาะ <laughs> สะไทยนี่ต้องเฮียนหวานแหอันต้องเฮียนต้องเฮียนหวานแหแบบจริงๆจังๆแล้วแหละ เออ
หนึ่งสองสาม
<laughs> แตก
แตกไปดิแม่เปียกมันนี่บอกมึงไงอยากกินข้าวบ่
สิบเอ็ดโมงปลายแล้วอยากเข้าแล้วค่ะ
มึงอยู่ปาก
ว้าย
หอยมันแตก พอพอ
พอเนาะ
พอละ
เมื่อยแล้ว หวานแห่เนาะพี่น้องเนาะซอกเถื่อ กายเข้ามาเพลแล้วนี่ค่ะเป็นแรงแล้วซองแม่ลูกเนาะกินนะสามสิกินบัดนี้นะ เพิ่นก็ลงไปล้างแห่นะพี่น้อง อันนี้ก็คือปลาที่สะไทยใส่ขี้แล้วนะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่นี่มันมันเด้อพี่น้องเด้อเอาไปใส่อันอยู่ดองตัวน้อยเนาะ นี่ตัวน้อยๆนี่บ่ค่อยมันปานใดเพราะว่ามันจะอยู่รวมกันหลายตัวนะ จักมันเป็นอะไรเนาะพี่น้อง คิดว่าสิบ่มีเลยในอันน้องไหนานะ สุดท้ายแบบปักหลายๆเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆซับ เฮาก็สิมาเฮ็ดปิ้ง ปิ้งเฮาสิเอาหาโตเนาะเพราะว่ามันมีเก้าโตพี่น้องเอ้ย ปิ้งเฮาสิเอาหาโต แล้วก็ เฮาสิเอาไว้แกงแกงใส่บักบวบอีกเนาะ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวน้อยซับกันไปอีกเนาะ ตัวน้อยนี่บ่ค่อยมัน ตัวใหญ่น้องตัวนี้มันพี่น้องเอ้ย เอาสิโรยเกลือก่อน เดี๋ยวเห็ดกินแล้วจังสิไปอาบน้ำนะพี่น้องเนาะแล้วก็มานั่งกินข้าวนำกันนะพี่น้องกินข้าวเพลนซองไม่ลูก ตัวใหญ่นี่เฮาสิบ่เสียบเนาะ มันชุดๆ อืม เดี๋ยวสิเอาถ่านออกอีกก่อนเนาะ ขอโทษ ไฟแห้งเกินไปเดี๋ยวตาสีใหม่ นี่ เดี๋ยวเฮาสิให้แม่สาวไทยเนาะมาเผาปิ้งเนาะพี่น้องเนาะและสาวไทยสิไปอาบน้ำเนาะจังได๋ให้เพิ่นแกงใส่หมกบวบแซ่บๆเฮาไปสดน้ำมันร้อนเนาะแล้วก็กินปิ้งปลามันๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปนั่งลมกันในบ่อนอ่ากินข้าวเนาะหรือว่าบ่อนเตียงเนาะพี่น้องเนาะไปไปติดตามตอนต่อไปกับสองสาวไทยสาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ห้องหนึ่งนี่
โอ้ได้สองเมนูเนาะมื้อนี้เนาะ ป้าตัวได้สดแกงร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะขึ้นมา เสียดายกระโตกน้อยโพด กระโตกไปกระแต่ปีได้ไหมอันนี้
โอ้จะเข้าพลัง
ป๊อดโตเฉพาะแต่จังทนเนาะ
พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเก็บไว้ ขาอันนะขาหมออันหนึ่งเข่าทหารตะกี้
<laughs> เออเฉพาะแต่จังมีหูหน่อยดิ
ขาฟ้าหมอพ่อเฒ่าหนึ่งเข่าทหาร ก็บ่วงให้ดิบ่วงจะเข้าพลังออกมากินข้าวน้ำกันมา
อืม มามากินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเอาติบข้าวไปนั่งกินข้าวน้ำกันอยู่ข้างนอกเนาะพี่น้องไปกินอยู่เตียงเนาะ สดน้ำมันฮ้อนพี่น้องไปะ ถือติบข้าวไปแล้วเนาะ ปลาโต
บ่วงจะเข้าพลังได้
นี่ฮะ
เออ
มีแต่แนวบูฮานเนาะ
เอาพอเฒ่าตะกี้อันลึงพลังเด้เบิ่งใช้บ่วง
<laughs> มีแต่ของบูฮานทั้งนั้นเลยอยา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  เด็กๆก็เยอะแยะ เด็กๆก็เยอะแยะเนาะพี่น้องเนาะ มาเดี๋ยวเรามานั่งกินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะมือชาวไทยสั่นเลยนี่หิวข้าวแห้งสิบสองโมงปลายแล้วเด้นี่ ใส่เสื้อแขนยาวพี่น้องเอ้ยลมแห้งแห้งคือฝนสิตกนี่แหละพี่น้องมื้อนี้นะ ย่านพ้นห้ามเขากับพูดหนึ่งเนาะยังบ่ได้มัดซ้ำยังบ่ได้คนซ้ำเนาะอยู่ในไหนา มีแห้งเนาะสดน้ำมันฮ้อนพี่น้องเอ้ยแซ่บ ปลากับความมันเนาะ ลมบักแห้งนี่พี่น้องได้ยินบ่เสียงลม หวานแหซองเถื่อเนาะได้ปลาจนว่าเฮ็ดสองเมนูพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังอีกแล้วเนาะ เฮ็ดสองเมนู แกงใส่หมักบวบแล้วก็ปิ้ง หนาว สำหรับคลิปนี้สาวไทยก็ขอขอบคุณเนาะขอขอบอกขอบใจ เอฟ ซี หลายๆเนาะที่เบิ่งจนจบคลิป มื้อหน้าเนาะเฮาสิเฮ็ดคลิปหยังทุกคนอย่าลืมติดตามแล้วก็รับชมรับฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สาวไทยก็ขอลาไปก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี